ห้า วิธีแก้นอนกรน ลดความเสี่ยงโรคร้ายได้อย่างไม่น่าเชื่อ คุณเป็นคนนอนกรนไหม ไม่มีใครหรอกที่จะยอมรับว่าตัวเองเป็นคนนอนกรน หากไม่ได้ฟังจากปากของคนที่นอนอยู่ข้างๆ หรือมีหลักฐานแน่นหนารัดตัว แต่รู้หรือไม่ว่า ยิ่งคุณปฏิเสธอาการนอนกรนมากเท่าไหร่ ร่างกายของคุณก็จะเสี่ยงต่อการที่โรคภัยถามหามามากเท่านั้นค่ะ เพราะอาการนอนกรนที่เกิดขึ้นนั้น คือสัญญาณบ่งบอกถึงความผิดปกติของพฤติกรรมการนอนและสุขภาพที่เริ่มจะย่ำแย่ เช่น การเผชิญหน้ากับโรคอ้วน ทำให้คุณมีเนื้อเยื่อผนังคอที่มาก ซึ่งทำให้เกิดอาการนอนกรน อาการต่อมทอนซิลโต ผู้ป่วยที่มีอาการลิ้นนะคะ หัวใจโตนะคะ ลิ้นโตด้วยค่ะ หรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับทางเดินหายใจแบบไม่รู้ตัว โรคร้ายจากอาการนอนกรนที่คุณอาจไม่เคยรู้ เนื่องจากอาการนอนกรนเริ่มต้นจากความผิดปกติในร่างกายอย่างที่กล่าวไว้ในตอนต้น ย่อมส่งผลเสียให้กับร่างกายได้มากกว่าที่คุณคิด ไม่ว่าจะเป็นผลเสียเล็กๆน้อยๆอย่างอาการอ่อนเพลีย ง่วง รู้สึกไม่สดชื่น จากการที่สะดุ้งตื่นในช่วงกลางดึก เพราะรู้สึกหายใจไม่สะดวก ในบางคนอาจรู้สึกปวดหัวมึนศีรษะ มีความรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้นอน ไม่ได้หลับนอนมาทั้งคืน ไม่ได้นอนหลับอะนะคะ ทั้งๆที่ได้นอนพักผ่อนอย่างเต็มที่ร่วมด้วย หรือผลเสียขนาดใหญ่จากการนอนกรนที่ขยายในวงกว้าง จากการละเลยไม่ยอมเข้าสู่กระบวนการรักษานั่น ก็คือการเป็นโรคแทรกซ้อนต่อเนื่อง ซึ่งมีสาเหตุมาจากสุขภาพการนอนที่ไม่ดี โดยเฉพาะโรคภาวะหยุดหายใจในขณะหลับนะคะ Obstructive Sleep นะคะ Apnea โอ เอส เอ ค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายจะเกิดภาวะขาดออกซิเจนเป็นช่วงๆ ตลอดการนอนหลับ และเป็นบ่อกเกิดของโรคต่างๆตามมา เช่น โรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจขาดเลือด โรคอัมพาต อาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ รวมไปถึงอาการป่วยที่เป็นโรคทางใจนะคะ เช่น โรคซึมเศร้าค่ะ ซึ่งถ้าหากปล่อยให้อาการกรนนี้หนักข้อขึ้นเรื่อยๆ นอกจากจะส่งผลเสียทำให้เกิดโรคต่างอื่นๆตามมาจาก อาการที่สะสมในระยะยาวแล้ว เสียงกรนยังส่งผลต่อความสัมพันธ์กับคนข้างกายที่นอนต้องนอนฟังเสียงรบกวนในทุกๆคืน ทำให้เกิดความหงุดหงิดและทะเลาะกันได้อีกด้วย รวมนะคะ ห้า วิธีการแก้นอนกรนก่อนที่โรคร้ายจะลุมเล้า คุณนะคะควรรีบแก้ปัญหานอนกรนให้ได้ก่อนจะสายด้วย ห้า วิธีแก้นอนกรนที่จะช่วยทำให้สุขภาพการนอนของคุณดีขึ้นได้ง่ายๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง วิธีแก้นอนกรน ปรับเปลี่ยนท่านอน ใครจะรู้ล่ะคะว่าแค่ปรับเปลี่ยนท่านอนจะสามารถช่วยแก้อาการนอนกรนได้โดยไม่ต้องพึ่งการรับประทานยาเข้าช่วย เพราะคนที่มีปัญหาด้านการนอนส่วนใหญ่มักจะเริ่มจากเรื่องง่ายๆอย่างการนอนผิดท่า ทำให้รู้สึกไม่สบายตัว ส่งผลให้เกิดอาการนอนกรนนะคะ ละเมอหรือฝันร้ายตามมาค่ะ ถ้าคุณมีปัญหาด้านการนอนกรนเป็นหลัก ก็อาจจะลองสำรวจท่าทางการนอนของตนเองดูว่าเป็นท่านอนหงายที่มักจะทำให้โคนลิ้นและเพดานอ่อน ปิดกั้นช่องลมหายใจจนทำให้เกิดเสียงกรนหรือไม่ หลังจากนั้นให้ลองเปลี่ยนนะคะท่านอนใหม่ โดยท่านอนที่จะช่วยแก้นอนกรนในระยะเบื้องต้นได้ดีที่สุดจะเป็นท่านอนตะแคงค่ะ พร้อมงอข้อศอกเล็กน้อยเพื่อให้มือข้างหนึ่งยันคางไว้เป็นการปิดปาก ถ้าหากใครไม่ถนัดในการนอนตะแคงเลยก็อาจจะใช้เทคนิคเล็กๆช่วยด้วยการใส่ผ้าหรือลูกเทนนิสไว้ในเสื้อนอนนะคะ ด้านหลังเพื่อเป็นการบังคับให้นอนหลับในท่าตะแคงตลอดเวลา เท่านี้ก็จะช่วยปรับเปลี่ยนจากท่านอนหงายนะคะ ธรรมดาเป็นท่านอนตะแคง ที่จะช่วยลดอาการนอนกรนนะคะ แล้วก็หยุดหายใจในขณะหลับได้ง่ายๆแล้วล่ะค่ะ สองค่ะ วิธีแก้นอนกรนจัดเตรียมบรรยากาศที่พร้อมสำหรับการนอนค่ะ แค่ปรับเปลี่ยนท่านอนอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอ วิธีแก้นอนกรนวิธีที่สองนี้จะเป็นตัวช่วยหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้คุณสบายแล้วก็หลับได้ลึกมากยิ่งขึ้น ด้วยการจัดเตรียมบรรยากาศและสถานที่ให้พร้อมสำหรับการนอนมากที่สุด เริ่มนะคะจากการปรับ หมอนหนุนนอนให้เหมาะสมเพียงแค่หาหมอนนะคะ มาลองศีรษะให้สูงขึ้นประมาณ สี่ นิ้ว เพื่อให้การ เพื่อช่วยนะคะลดอาการบวมของเนื้อเยื่อในระบบทางเดินหายใจส่วนบน ทำให้หายใจนะคะได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงการทำความสะอาดเตียงนอนด้วยการหมั่นซักปลอกหมอน ผ้าห่มและผ้าปูเตียงอยู่เสมอ เพื่อเป็นการป้องกันไรฝุ่นสะสมนะคะ ที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ซึ่งส่งผลต่อระบบทางเดินหายใจ จนสุดท้ายกลายเป็นโรคภูมิแพ้ที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการนอนกรนได้อีกด้วยเช่นกันค่ะ สาม ค่ะ วิธีแก้นอนกรนดูแลสุขภาพเมื่อน้ำหนักขึ้นจะทำให้ช่วงคอหนา ส่งผลให้ไขมันที่พอกพูนบริเวณช่วงคอนะคะ อก รวมไปถึงหน้าท้องเบียดช่องทางเดินหายใจจนเกิดอาการกรนค่ะ ดังนั้นการลดน้ำหนักจึงเป็นหนทางที่จำเป็นที่สุดในการแก้อาการดังกล่าว ซึ่งก็ต้องทำควบคู่ไปกับการควบคุมอาหาร การออกกำลังกายและดูแลสุขภาพในด้านอื่นๆที่ถูกต้องในหัวข้อต่อๆไปค่ะ สำหรับหลักในการรับประทานอาหารที่ถูกต้องของผู้ป่วยที่มีอาการนอนกรนจะต้องเริ่มจากการหยุดกินในเวลาก่อนนอนประมาณ สาม ชั่วโมง และงดการดื่มแอลกอฮอล์ เพราะจะทำให้กล้ามเนื้อคอหย่อนคล้อยกว่าปกติ และเป็นสาเหตุหนึ่งของการมีค่าดัชนีมวลกายนะคะ บี เอ็ม ไอ เกินเกณฑ์มาตรฐานได้อีกด้วยค่ะ นอกจากนี้เป็นวิธีนะคะที่ช่วยลดน้ำหนักและรักษาหุ่นให้สวยเพรียวได้สมใจแล้ว การออกกำลังกายยังสามารถช่วยลดอาการนอนกรนได้เนื่องจากกล้ามเนื้อที่ดึงรั้งช่องทางนะคะ เดินหายใจมีความแข็งแรงขึ้น ทำให้เนื้อเยื่อภายในปากของเราไม่หย่อนลงมาขัดขวางการทางเดินหายใจนั่นเองค่ะ เพราะบุหรี่มีสารที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งปอดและเป็นสาเหตุให้คัดจมูกรวมถึงอาการหายใจไม่สะดวกได้ ดังนั้นใครที่มีอาการกรนและอยากรักษาให้หายก็ควรที่จะงดการสูบบุหรี่ก่อนเวลานอนให้เป็นนิสัยค่ะ ลดน้ำหนัก ควบคุมการรับประทานอาหารกลางดึก หมั่นออกกำลังกาย งดสูบบุหรี่ค่ะ สี่ ค่ะ วิธีแก้นอนกรน หาเทคโนโลยีช่วยแก้นอนกรนสำหรับใครที่ใจร้อนอยากจะหาตัวช่วยในการแก้ไขปัญหานอนกรนในปัจจุบัน ก็มีนวัตกรรมต่างๆที่ช่วยทำให้อาการนอนกรนนะทุเลาลงได้จากการปรับ สภาพอากาศนะคะ ปรับวิธีการหายใจแล้วก็บางเครื่องมือยังช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการนอนนะคะ ที่เป็นผลเสียกับร่างกายได้ด้วย เช่นการเปิดเครื่องนะคะ ช่วยเพิ่มความชื้นในอากาศ เพื่อแก้ปัญหาอากาศแห้ง ซึ่งเป็นสาเหตุของการตีบแคบลงของทางเดินหายใจ การใช้แผ่นแปะจมูกหรือตัวถ่างจมูกในขณะนอนหลับนะคะ จะช่วยเพิ่มพื้นที่ทางเดินหายใจในจมูก ทำให้หายใจได้สะดวกขึ้นนะคะ เป็นต้นค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อห้าค่ะ วิธีแก้นอนกรนเข้าพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แต่ถ้าคุณมีอาการกรนที่อยู่ในขั้นอันตราย เช่นมีอาการหยุดหายใจในขณะที่นอนหลับร่วมด้วย ขอแนะนำให้รีบพบแพทย์โดยด่วน เพื่อขอรับคำแนะนำเกี่ยวกับสาเหตุของอาการนอนกรนว่าจริงๆแล้ว มีที่มาจากโรคอื่นๆ หรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่คุณทำในชีวิตประจำวันกันแน่ ซึ่งถ้าหากเกิดอ่าเกิดจากโรคประจำตัว หรือว่าโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการทำงานอย่างโรคนะคะ ในกลุ่มออฟฟิศซินโดรมก็ควรที่จะรีบปรึกษาอาการนะคะของโรคเหล่านี้ให้หายขาดซะก่อน เพื่อป้องกันการลุกลามของโรคและเป็นการรักษาอาการนอนกรนได้ในทางอ้อมอีกด้วยค่ะ สรุปนะคะ สาเหตุนะคะ อาการวิธีแก้นอนกรนนะคะ นอนกรนจัดเป็นปัญหาด้านการนอนที่พบได้บ่อย ซึ่งถ้าปล่อยไว้นานๆนะคะ จากอาการผิดปกติธรรมดาอาจลุกลามกลายเป็นโรคร้าย ที่ทำให้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ ดังนั้นนะคะ อย่าปล่อยให้สัญญาณด้านสุขภาพนี้กลายเป็นเพียงแค่เสียงรบกวนที่ดังแล้วผ่านไป ควรรีบรักษาให้หายขาดด้วยวิธีแก้นอนกรนอย่างการหมั่นดูแลสุขภาพนะคะ รวมไปถึงการเข้าพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการนอนนอนหลับนะคะ อย่างสม่ำเสมอนะคะ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถกลับมามีสุขภาพดีแล้วก็นอนหลับได้สนิทแบบที่ไม่เคยเป็นได้อย่างแน่นอนค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ วันละสามคลิปนะคะ คลิปแรกจะลงตอนเช้าค่ะ เก้าโมงครึ่งนะคะ คลิปที่สองจะลงตอนบ่ายค่ะ บ่ายสามโมงสิบห้า สิบห้านาฬิกานะคะ สิบห้านาทีค่ะ คลิปที่สามจะลงตอนหัวค่ำเกือบเกือบสองทุ่มนะคะ คือ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการที่จะทำคลิปดีๆออกมาได้ทุกวันโดยการกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถที่จะนำเอาไปแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่คุณรักได้นะคะ ติดต่อพี่เล็กได้สี่ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ หรือที่สะดวกที่สุดสำหรับพี่เล็กก็คือสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้ขวามือนะคะ มุมด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาสอบถามข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ก็พี่เล็กก็จะรีบเข้ามาตอบเลยนะคะ ถ้าตอบได้จะรีบเข้ามาตอบเลยนะคะ ถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวจะหาข้อมูลเข้ามาให้นะคะ บางครั้งข้อมูลที่ถามเข้ามามันลึกแล้วมันก็ยากเกินไป ก็เดี๋ยวพี่เล็กก็จะศึกษาหาข้อมูลมาแล้วก็จะตอบให้ได้ทุกคนเลยนะคะ หรือไม่ก็เขียนคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนะคะ ว่าจะให้พี่เล็กทำคลิปอะไรต่อไปนะคะ หรือไม่ก็ เอ่อเอามาแบ่งปันนะคะว่าใครเป็นนอนแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยด้านสุขภาพของตัวเองนะคะ ว่าใครนอนกรนไม่นอนกรนอะไรเด็กบ้างก็ได้นะคะ ก็หาวิธีแก้แล้วก็มาแบ่งปันกันได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่ comment ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ